ธุรกิจ Food Truck พลิกชีวิตช่วงวิกฤตด้วยการขายอาหารเคลื่อนที่ได้อย่างไร Food Truck ร้านอาหารเคลื่อนที่ที่ถูกนำมาดัดแปลงจากรถหลายประเภทได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบให้พนักงานและเจ้าของร้านหลายกิจการหลายอาชีพ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากทั้งตกงาน ปิดกิจการ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจร้านอาหารที่ต้องปิดตัวลงไปหลายแห่ง ธุรกิจ Food Truck จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ที่อยากทำธุรกิจอาหาร เนื่องจากรูปแบบของรถขายอาหารเคลื่อนที่นี้ช่วยประหยัดต้นทุนได้หลายด้านไม่น้อยทีเดียว ธุรกิจ Food Truck นั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงมากเมื่อเทียบกับร้านอาหารทั่วไป อีกทั้งร้านอาหารแบบ Food Truck ยังตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน ที่ไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารภายในร้าน ได้ตามมาตรการของ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม หยุดเชื้อโควิด สิบเก้า ธุรกิจ Food Truck จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นไอเดียที่ช่วยพยุงให้ธุรกิจของผู้ประกอบการร้านอาหารได้ผล รวมไปถึงเหล่าพนักงาน หรือแรงงานที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ อยากสร้างธุรกิจส่วนตัว Food Truck จึงเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจคล้ายกับรูปแบบ Delivery หรือรูปแบบธุรกิจแบบ Drive Thru ที่ลูกค้าสามารถสั่งอาหารไว้ก่อนแล้วค่อยมารับกลับบ้านได้ โดยไม่ต้องเสียเวลารอที่ร้าน ด้วยเสน่ห์ของ Food Truck ร้านอาหารที่มีความเก๋ไก๋ในตัว จึงเป็นเหตุผลให้ธุรกิจ Food Truck เติบโตขึ้น และยังสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ทว่าผู้ที่อยากเปิดกิจการ Food Truck นั้นควรพิจารณาถึงความพร้อมในปัจจัยใดบ้าง จึงจะสามารถใช้ช่วงเวลาแห่งวิกฤตนี้ พลิกให้เป็นโอกาสในธุรกิจ เรามีเคล็ดลับมาบอกกัน ในหัวข้อจะเข้าสู่ธุรกิจ Food Truck ต้องมีความพร้อมด้านใดบ้าง Food Truck คือรถขายอาหารเคลื่อนที่มีต้นกำเนิดมาจากรัฐเท็กซัสอเมริกา และเป็นเทรนด์ธุรกิจที่ได้รับการตอบรับดีในประเทศไทยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา และดังที่เกริ่นไว้ข้างต้น เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า Food Truck ก็ยิ่งเป็นธุรกิจที่ตอบสนองความต้องการของผู้คนที่ไม่สามารถนั่งกินนอกบ้านได้ ผู้ที่อยากทำ Food Truck ก็ใช่ว่าจะทำได้เลยจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆต่อไปนี้ ทำเลและสถานที่ตั้งในการจอดรถก็ไม่ต่างจากร้านอาหารทั่วไปสิ่งแรกต้องคำนึงถึงคือชัยภูมิที่ตั้งร้านอาหาร การทำ Food Truck ก็เช่นกัน ต้องเลือกสถานที่ตั้งร้าน กลุ่มเป้าหมาย อาศัยหรือสัญจรไปมา และต้องเลือกทำเลที่สามารถค้าขายได้ประจำ หรือสามารถจอดรถขายได้เป็นครั้งเป็นคราว ขึ้นอยู่กับปริมาณลูกค้าในแต่ละพื้นที่ว่ามีมากน้อยเพียงใด รวมไปถึงต้องมองหาลู่ทางในการทำรถ Food Truck ออกไปทำงานตามงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าหรือกลุ่มคนที่เข้ามาร่วมงานรู้จักร้านของเรามากขึ้น และจากทำเลจอด Food Truck นี่เองเป็นการตอบว่าทำไมการเปิดธุรกิจ Food Truck จึงประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะในบางแห่ง Food Truck ไปค้าขายนั้นอาจไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ อีกทั้งสถานที่ตั้งอาจจะไม่คงเดิม หากกลุ่มลูกค้าในแหล่งนั้นเริ่มหายไป ก็สามารถย้ายพื้นที่ในการค้าขายได้สบาย แค่ขับ Food Truck ไปจอดที่มีกลุ่มเป้าหมายใหม่ ก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น ส่วนการตกแต่งสร้างความแตกต่างสร้างสีสันให้ Food Truck ที่ดีก็ทำให้มีชัยไปกว่าครึ่ง ความท้าทายของธุรกิจ Food Truck คือการทำให้ร้านเป็นจุดเด่นนอกจากดูเรื่องคุณภาพของรถที่จะนำมาใช้เป็น Food Truck แล้วการตกแต่งสีสันและการคุมธีมสีก็เป็นสิ่งสำคัญ แนะนำให้ลองเล่นสีสันลงลวดลายของรถให้โดดเด่นเห็นง่ายหรือแตกต่างสะดุดตาเพื่อให้เป็นจุดเรียกแขกให้หันมาให้ความสนใจและชวนจำโดยต้องคุมธีมของร้านให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งบรรยากาศร้านอาหารภาชนะและอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อสร้างการรับรู้แบรนด์เป็นการใช้แบรนด์สื่อสารให้แก่ลูกค้าและความสนใจในเรื่องเหล่านี้จะทำให้เกิดภาพจำที่ดีทำให้ลูกค้าแชะชิมแชร์และเป็นการทำตลาดให้ได้ผลทำให้เกิดความสนใจจากกลุ่มคนหน้าใหม่ๆตามมาได้ คุณภาพอาหารและรสชาติต้องอร่อยโดนใจ Food Truck ก็ไม่แตกต่างกับร้านอาหารรูปแบบหนึ่งแต่เป็นเพียงเคลื่อนที่ได้ไม่มีหน้าร้านประจำและใช้งบประมาณไม่มากในการดำเนินการภายในร้านก็เหมือนทั่วไปรสชาติของอาหารที่โดดเด่นจึงมีความสำคัญและจะชี้ชะตาว่ากิจการ Food Truck นั้นจะอยู่รอดหรือไม่นอกจากนั้นการตกแต่งอาหารให้น่ารับประทานด้วยถ้าเกิดทำครบย่อมจะเป็นสิ่งที่การันตีเรื่องยอดขายและการจดจำแบรนด์ให้กลับมาเป็นลูกค้าประจำได้อย่างแน่นอน การยกระดับปรับแต่งรถให้ได้มาตรฐาน Smart Food Truck การทำธุรกิจ Food Truck ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลมีความ smart ในเรื่องความสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานก็เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันอีกทั้งยังเป็นการช่วยลดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยเหมือนที่เคยมีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากการถูกไฟฟ้าดูดดังนั้นนอกจากความสะอาดแล้วต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งที่จำเป็นควรจะมีการนำรถไปตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอตรวจสอบไฟฟ้าอย่าให้รั่วชำรุดมีอุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าแบบอัตโนมัติและควรติดตั้งสายดินไว้เพื่อเป็นตัวช่วยในการใช้งานให้ระบบไฟฟ้ามีความปลอดภัยรวมถึงการให้มีชีวอนามัยที่ดีควบคู่ไปด้วย โควิดยังเพิ่มโอกาสรุ่งให้กับ Food Truck รุกบริการถึงออฟฟิศหน้าคอนโดปาดหน้าเค้ก food delivery นี่คือคำนิยามที่สื่อต่างๆมอบให้กับ Food Truck ในยามนี้เพื่อยืนยันว่าธุรกิจนี้ถ้าเกิดทำได้แบบถูกทางมีโอกาสรุ่งโกยเงินในช่วงวิกฤตได้จริง ล่าสุดมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการทำธุรกิจของคนไทยอย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเร่งผลักดันให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าสู่ธุรกิจ Food Truck มากขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจควบคู่ไปกับการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนื่องจากธุรกิจ Food Truck สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันทางธุรกิจประเภทกิจการได้ ดังนั้น Food Truck จึงสามารถเป็นเครื่องมือนำไปต่อยอดขยายธุรกิจเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินได้สะดวกและง่ายขึ้นขณะเดียวกันในวันที่โควิด สิบเก้า ไม่คลี่คลายทางกรมได้หารือกับผู้ประกอบการแฟรนไชส์ประเภทอาหารและเครื่องดื่มให้เข้าสู่ธุรกิจ Food Truck ด้วยเช่นกันเพราะผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะมาประกอบธุรกิจแบบหน้าร้านพร้อมนั่งทานอาหารในร้านเล็กๆ ยานเดช สิรินุกุลชร ประธานผู้ก่อตั้ง ที บี ไอ ซี Food Truck Thailand เปิดเผยว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ส่งผลต่อผู้ประกอบการ Food Truck โดยตรง เนื่องจากพื้นที่ขายผู้คนออกมาซื้อสินค้าเกือบทุกพื้นที่ไม่เปิดให้บริการ ทำให้ Food Truck ต้องปรับตัวด้วยการไปจอดบริเวณหมู่บ้าน เพื่อให้บริการคนในพื้นที่ที่ไม่ต้องเดินทางออกนอกพื้นที่สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มของ Food Truck แบบส่ง Delivery และแบบรับสินค้าจากที่รถทำให้ Food Truck ก็ต้องปรับตัว โดยเฉพาะที่มีการให้บริการแบบ Delivery ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าและมากกว่าในสถานการณ์ปกติด้วยซ้ำ ในปัจจุบันผู้ประกอบการ Food Truck มีประมาณ สองพันแปดร้อย คัน แบ่งเป็นภาคกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออก หกเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคตะวันตก ห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนการจำหน่ายแบ่งเป็นอาหารประเภทอินเตอร์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องดื่ม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาหารว่างอาหารหวาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอาหารว่างคาว สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินลงทุนที่จะออกรถคันใหม่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาท รายได้เฉลี่ยต่อคันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพัน บาท อัตราการเติบโตของธุรกิจอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และในตอนนี้ทั้งแบรนด์ใหม่แบรนด์เล็กต่างก็ปรับตัวมาเจาะธุรกิจ Food Truck อย่างชัดเจนตั้งแต่ธุรกิจอาหารไปจนถึงแฟชั่นเครื่องเขียนกาแฟ สินค้าเบ็ดเตล็ด โดยกลยุทธ์ส่วนใหญ่จะเน้นการบุกไปถึงออฟฟิศ building สำนักงานใหญ่ ศูนย์ราชการเพื่อเจาะลูกค้าคนในเมือง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพจะเห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าธุรกิจนี้มีการแข่งขันสูงมาก ส่วนธุรกิจอาหารก็มีการแข่งขันสูงมากจริงๆ และธุรกิจนี้ก็มาชิงการตลาดกับ Delivery ด้วยการส่งรถ Food Truck ไปบุกประชิดลูกค้าแบบถึงหน้าออฟฟิศหน้าคอนโดกันเลยทีเดียว ดังนั้นธุรกิจนี้น่าจับตาดู ยิ่งในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพจะมีการแข่งขันอย่างดุเดือดต่อไปจากนี้แน่นอน สืบจากข่าวรายงาน